เอาละครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน เรื่องเดิมนะครับก็คือสมการกำลังสองตัวแปรเดียว นะครับในเรื่องนี้นักเรียนจะต้องแก้สมการกำลังสองนะครับการแก้สมการกำลังสองก็คือการหาคำตอบของสมการนั่นเอง นะครับทีนี้เรามาดูความหมายของคำตอบของสมการก่อนว่าคืออะไร ก็บอกว่าคำตอบของสมการนะครับคือ จำนวนจริงนะครับที่แทน ที่แทนตรงตัวแปรนะครับที่แทนตรงตัวแปรเนี่ยแล้วทำให้สมการ เป็นจริงนะครับอ่า มันคือจำนวนจริงที่แทน ตรงตัวแปรนะครับแล้วทำให้สมการเป็นจริงเช่นอ่าตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งเช่นสมมุติ สมมุติเราลองหานะครับเราลองหาจำนวนที่ เอามาแทนตรงตัวแปร x เนี่ย ทำให้สมการเป็นจริงนะครับอ่ะ ครูลองสมมุตินะสมมุติเราแทน x นะครับแทน x ด้วย ศูนย์ อ่า แทน x ด้วยศูนย์ในสมการนี้นะครับจะได้ จะได้ ตรงไหนเป็น x เราก็เปลี่ยนเป็นศูนย์เนาะก็เป็นศูนย์ยกกำลังสองลบ สี่คูณ ศูนย์เท่ากับ ศูนย์จริงไหมเนี่ยศูนย์กำลังสองได้ ศูนย์เนาะลบสี่คูณศูนย์เป็นศูนย์เท่ากับ ศูนย์เป็นจริงไหมครับ อ่าศูนย์ลบศูนย์เท่ากับศูนย์เป็นจริง นะครับแสดงว่าศูนย์เนี่ยเป็นคำตอบของสมการนี้ถูกไหมเพราะเพราะแทนลงไปปุ๊บ สมการยังคงเป็นจริง ทันไหมครับอ่า สมมุติเราแทน แทน x ด้วย ด้วยอะไรอ่ะด้วย c นะครับอ่ะ จะได้ สี่ยกกำลังสองลบ สี่คูณสี่ นะครับ ถ้าใครแทนค่าไม่เป็นนะครับก็แค่ ตรงไหนเป็นตัวแปร เช่นอ่ะข้อนี้ตัวแปรเป็น x ถูกไหมตรงไหนเป็น x เราก็เปลี่ยนเป็นเลขสี่แค่นั้นเองอย่างอื่นเขียนเหมือนเดิมหมด ทันไหมครับ อ่ะทีนี้สี่ยกกำลังสองเป็น เป็นสิบหกนะครับไม่ใช่แปดเนาะสี่กำลังสองนี่คือสี่คูณสี่นะ ก็เป็นสิบหกลบ สี่คูณสี่เป็น สิบหก เท่ากับศูนย์ สิบหกลบสิบหกเท่ากับศูนย์จริงไหมครับจริงถูกไหมเราก็เขียนว่าเป็น จริงนะครับ เป็นจริง อ่ะ ทีนี้ เราลอง เราลองหาจำนวนอื่นดูซิว่าเอามาแทนแล้ว มันเป็นจริงเนี่ย มีจำนวนอื่นอีกไหม นะครับ เราลองลองลองหาไปปุ๊บ จะพบว่า มันไม่มีจำนวนอะไรอีกแล้วนะครับ ที่เอามาแทนในสมการเนี้ย แล้วมันทำให้สมการเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้น สมการเนี้ยจะมีคำตอบอยู่สองตัวคือ ศูนย์ กับ สี่ นะครับ อ่ะ ลองดูอันต่อไป ข้อนี้ ข้อนี้นะครับ เราลองคิดนะ เราลองคิดตามว่า เออเอาอะไรมาแทนแล้วทำให้สมการมันเป็นจริง อ่ะ สมมติ ข้อนี้ครูสมมุติให้เป็น แทน x ด้วย ด้วยอะไรอ่ะ ด้วย เอ่อ ลบสามนะครับ แทน x ด้วย เอ้ย x ได้ไง ก็ต้องเป็น y ถูกไหม แทน y ด้วยลบสามนะครับ ตรงไหนเป็น y ก็เปลี่ยนเป็นลบสามแค่นั้นเอง ลบสามยกกำลังสอง บวกหกคูณ ลบสาม บวกเก้าเท่ากับ ศูนย์ ทันไหม ลบสามยกกำลังสอง ได้ ลบสามยกกำลังสองคือลบสามคูณลบสามเนาะ ได้เก้าทันไหม บวก หกคูณลบสาม หกคูณลบสามเป็นเท่าไหร่ครับ ลบสิบแปดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ลบสิบแปด บวก เก้าเท่ากับศูนย์ เก้าลบสิบแปดบวกเก้าเท่ากับศูนย์จริงไหม ก็จริงนะครับ เป็นจริง ทีนี้เราลองหาจำนวนอื่นๆนะครับ ที่มาแทนแล้วทำให้เป็นจริง นะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีอีกแล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเนี้ย นะครับ ในตัวอย่างเนี้ย มีคำตอบของสมการแค่ตัวเดียวคือลบสาม นะครับ อ่ะ เราลองดูข้อสาม ข้อสามนะ อ่า z กำลังสองบวกสี่เท่ากับศูนย์นะครับ เราลองคิดดูสิ อะไรที่มาแทนตรง z แล้วบวกกับสี่เท่ากับศูนย์มีไหม แค่เราลองแทน อ่า เราลองคิดเล่นๆเนี่ย จำนวนที่มาแทนตรง z แล้วยกกำลังสองเนี่ย มันต้องเป็นจำนวน มันต้องเป็นจำนวนบวก อยู่แล้วถูกไหม อะไรยกกำลังสองได้บวกเสมอถูกไหมครับ เพราะนั้นจำนวนบวกบวกกับจำนวนบวกมันก็ต้องเป็นจำนวนบวกที่เพิ่มเข้าไปถูกไหม หรือน้อยที่สุดมันคือศูนย์เนี่ย z กับอ่ะศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ ได้สี่ ถูกไหมครับ มันมีมันมีทางที่จะเป็นศูนย์ได้ไหม ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้ถูกไหมครับ มันเป็นศูนย์ไม่ได้ ทีนี้ แสดงว่าข้อเนี้ยข้อสามเนี่ย มันก็ไม่มีคำตอบนะครับ ไม่มีคำตอบของสมการ อ่า เราก็เลยได้ข้อสรุปว่าคำตอบของสมการกำลังสองเนี่ย มันอาจจะมีสามแบบนะครับ มันอาจจะมีสามแบบคือหนึ่งอาจจะมีสองคำตอบแบบตัวอย่างที่หนึ่ง สองคือมีหนึ่งคำตอบ แบบตัวอย่างที่สอง สามคือไม่มีคำตอบเลยแบบตัวอย่างที่สามนะครับ แต่เวลาครูให้หาเนี่ยครูไม่ได้ให้มาเธอมาสุ่มเลขอย่างนี้นะ อันนี้คือตัวอย่างเพื่อให้เธอรู้ว่าคำตอบของสมการกำลังสองเนี่ยมันมีสามแบบนะครับ มีสองคำตอบหนึ่งคำตอบหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการคิดวิธีการหาคำตอบของสมการจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เริ่มเนาะ การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ โดยวิธีแยกตัวประกอบ โดยวิธีแยกตัวประกอบ ตัวประกอบอะไรอ่ะ ก็คือไอ้ ไอ้ที่ครูเคยทบทวนเมื่อ part ที่แล้ว จำได้ไหม ที่ครูเคยทบทวนเมื่อ part ที่แล้วนะครับ อ่า มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง จงแก้สมการ x กำลังสองลบ สิบ x บวก ยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์ ทีนี้เราก็ต้องดูซิว่าเราจะใช้วิธีการไหนนะครับ ในการแยกตัวประกอบ อ่ะ ขึ้นตัวอย่าง เอ้ย ขึ้นวิธีทำนะครับ ขึ้นวิธีทำก็ลอกโจทย์ซ้ำ ทีนี้เราจะใช้วิธีการไหนอ่ะ มี มีอะไรบ้างนะ มีดึงตัวร่วมถูกไหม มีเอ่อพหุนามดีกรีสอง ถูกไหมครับ ที่หาตัวที่คูณกันได้พจน์สุดท้ายแล้วบวกกันได้พจน์กลาง หรือใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลอะไรของเธอน่ะ จำได้ไหม หรืออาจจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ผลต่างกำลังสอง ดูซิว่ามันอยู่ในรูปไหน อ่ะ วิธีการเช็คนะครับ ให้เช็คไล่ไปเลย เช็คไล่เลยนะครับ จากหนึ่ง หนึ่งคือดึงตัวร่วมได้ไหม ดึงตัวร่วมได้ไหม ถ้าดึงไม่ได้ก็ไปดูวิธีต่อไปนะครับ คือสองนะครับ สอง ดูซิว่ามีกี่พจน์ มันมีสามพจน์ เพราะฉะนั้นในการที่มันมีสามพจน์เนี่ย มันมีอยู่สองรูปแบบคือ เอ่อ กำลังสองสมบูรณ์กับพหุนามดีกรีสอง ถูกไหม ทันไหมเนี่ย อ่ะ ถ้ามีสองพจน์ถ้ามีสองพจน์นะ มันก็จะมีอยู่อย่างเดียวคือ ผลต่างกำลังสอง ทันไหมครับอ่ะเดี๋ยวครูเขียนใหม่ดีกว่า อ่ะเช็คทีละอันนะ หนึ่งคือ เช็คว่าดึงตัวร่วมได้ไหม ดึงตัวร่วมได้ไหมสองเช็คว่า มีกี่พจน์ นะครับ ถ้ามีสองพจน์ นะครับถ้ามีสองพจน์เนี่ย แล้วสองพจน์นั้นน่ะมันลบกันอยู่นะครับสองพจน์นั้นมันลบกันอยู่ แสดงว่าเราจะต้องใช้ ผลต่าง กำลัง สองทันไหมแต่ถ้ามีสามพจน์ นะครับถ้ามีสามพจน์ เราก็ต้องมาดูอีกว่า มันสามารถทำเป็น หนึ่งอ่ะ กำลัง สอง สมบูรณ์ นะครับกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมหรือ หรือเราอาจจะใช้เป็น อออยู่ในรูปนี้ x กำลังสองบวก bx บวก c นะครับก็คือข้างหน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งเนี่ยก็คือหาตัวที่คูณกันได้ c นะครับหาตัวที่คูณกันได้ c แล้วบวกกันได้ b นะครับ ทันไหมที่ครูเคยทบทวนไปกับอีกอันหนึ่งนะครับ คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c หรือ หรือก็คือใกล้คูณใกล้นะครับ ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกล ทันไหม อ่า นักเรียนต้องมองให้ออกนะครับว่ามันใช้อะไรทีนี้ พอเราดูแล้วเนี่ย ข้อนี้เนี่ย มันดึงตัวร่วมไม่ได้นะครับพจน์แรก มี x พจน์ที่สองมี x แต่พจน์ที่สามไม่มี x ทันไหมมันดึงตัวร่วมไม่ได้เพราะฉะนั้นไปดูซิว่ามันมีกี่พจน์ ปรากฏว่ามันมีสามพจน์ นะครับสามพจน์ ทีนี้ ดูซิมันใช้รูปแบบไหนนะครับกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมอ่ะดูซิ ปรากฏว่า มันใช้กำลังสองสมบูรณ์ได้ถูกไหมครับ กำลังสองสมบูรณ์คืออะไร คือ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองถูกไหม อ่าทีนี้ b ของเราไอ้ a ของเรากำลังสองแล้วถูกไหมครับเหลือแต่ b เราก็เปลี่ยน ยี่สิบห้า เป็น ห้า ยกกำลังสอง ทันไหมแสดงว่าพจน์กลางของเราก็คือ อ่ะพจน์กลางเราเป็นลบเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตรลบนะครับอ่าพจน์กลางเราก็ต้องเป็น ลบ สองคูณ a คือ x คูณ b คือ ห้าทันไหมครับ โอเคเนาะลบสองคูณ x คูณห้าได้ สิบเอ็กซ์ ลบ สิบเอ็กซ์ พอดี แสดงว่าเราสามารถแยกโดยกำลังสองสมบูรณ์ได้ นะครับอ่าพอกำลังสองสมบูรณ์ มันก็จะได้เป็น a บวก อ่ะข้อนี้ลบนี่หว่าก็ต้องเป็น a ลบ b กำลังสองถูกไหมอ่าก็จะได้เป็น x ลบ ห้า กำลังสอง ทีนี้ x ลบห้ากำลังสองเนี่ย อะไรยกกำลังสองแสดงว่าตัวนั้นน่ะตัวนั้นมันคูณกันอยู่สองตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกเขียนออกมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ อ่าทันไหมเอ่ย ทีนี้ต่อไปนะครับ ต่อไป ครูขอลบ อ่ะเดี๋ยวครูขอลบตรงนี้นะ จดไว้นะครับ เนี่ยจดไว้นะ อ่ะครูขอลบนะครับหนึ่ง สอง สามลบแล้วนะ อ่ะโอเค ทีนี้พอได้แบบนี้ x ลบห้าคูณ x ลบห้าเท่ากับศูนย์เนี่ย เอาแล้วเราจะแก้สมการได้ยังไงเราจะหาค่า x ออกมาจากไหน นะครับมันก็มีสมบัติจำนวนจริง อันนี้อยู่นะครับถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงนะ a คูณ b เท่ากับศูนย์ a คูณ b เท่ากับศูนย์ นะครับเท่ากับศูนย์แสดงว่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์แน่เลยหรือทั้งสองตัวเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเรากลับมาที่ของเราครับ อ่า เราจะเห็นว่ามันมีสองวงเล็บนี้คูณกันอยู่ เราให้เรามองว่าวงเล็บแรกเป็น a วงเล็บหลังเป็น b a คูณ b เท่ากับศูนย์แสดงว่าเราสามารถแยกได้เป็น a นะครับ a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์ทันไหมอ่าทีนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็แก้สมการง่ายเลยนะครับหาค่า x ออกมาก็คือย้ายลบห้าจากลบย้ายไปเป็นบวกอันนี้ก็เหมือนกันจากลบย้ายไปเป็นบวกแค่นี้เองนะครับก็จะได้ x เท่ากับห้าฝั่งนี้ก็ได้ x เท่ากับห้าเหมือนกันทีนี้ x เท่ากับห้า x เท่ากับห้ามันคือตัวเดียวกันแสดงว่าคำตอบของอ่ะเอาเลยเนี่ยอ่านสมการมาไงเนี่ยคำตอบของสมการคือห้านะครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองตรวจคำตอบซิว่าจริงไหมที่เราหามาเราก็ลองแทนห้าไปในสมการนะครับแทน x ด้วยห้าลองแทนซิอ่ะมันก็จะได้จะได้ห้ายกกำลังสองเนาะลบสิบคูณห้าบวกยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์นะครับห้ากำลังสองคือห้าคูณกับห้าถูกไหมครับก็ต้องเป็นยี่สิบห้าลบสิบคูณห้าเป็นห้าสิบบวกยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์จริงไหมครับยี่สิบห้าลบห้าสิบบวกยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์เป็นจริงนะครับแสดงว่าที่เราหามาถูกต้องโอเคเนาะอ่ะไปข้อต่อไปนะครับจงแก้สมการ x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์นะครับอ่ะวิธีทำ x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ด x เอ้ยลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์ขั้นแรกให้ทำอะไรครับครูเคยบอกแล้วขั้นแรกให้เราเช็คว่าดึงตัวร่วมได้ไหมอ่าดึงตัวร่วมได้ไหมครับจะเห็นว่ามันดึงไม่ได้เนาะมันก็ไม่มีตัวเลขก็ดึงไม่ได้ตัวแปรก็ดึงไม่ได้เพราะฉะนั้นไปดูซิว่ามันมีกี่พจน์จะเห็นว่ามันมีสองพจน์ถูกไหมมีสองพจน์แล้วลบกันอยู่แสดงว่าเราใช้มีสูตรเดียวแน่ๆเลยคืออะไรครับผลต่างกำลังสองถูกไหมสูตรผลต่างกำลังสองคือ a กำลังสองลบ b กำลังสองทันไหมอ่าทีนี้ a เรายกกำลังสองอยู่แล้วนะครับเหลือแต่ b นะครับ ก็เปลี่ยน แปดสิบเอ็ด เป็นอะไรครับ เก้า ยกกำลังสอง อ้าว อะไรขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย เอ้ย เก้า ยกกำลังสองนะครับ แสดงว่า b เราคือ เก้า เนาะ อ่า ก็ได้ x กำลังสองลบ เก้า ยกกำลังสอง ทีนี้ ทีนี้ a กำลังสองลบ b กำลังสองได้อะไรนะ เป็นสองวงเล็บเนาะ ได้อะไรครับ เป็น a ลบ b คูณกับ a บวก b ทันไหม เพราะฉะนั้น ตรงนี้ a เราคือ x b เราคือ เก้า ก็จะได้อะไรครับ เป็น อ้าว เครื่องหมายสลับกันไม่เป็นไรนะครับ บวก เอ่อ วงเล็บไหนอยู่หน้าก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ตรงแล้วกัน อ่ะ โอเคเนาะ ก็จะได้เป็น a บวก b ก็คือ x บวก เก้า คูณกับ x ลบ เก้า ทันไหม ทีนี้เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ เอ่อ a คูณ b เท่ากับศูนย์ จำได้ไหม เมื่อกี้ a คูณ b เท่ากับศูนย์ แสดงว่า a แสดงว่า a มันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเท่ากับศูนย์ หรือทั้งสองตัวเท่ากับศูนย์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกได้เป็น แยกได้เป็น x บวก เก้า ก็คือวงเล็บแรกตัว a เท่ากับศูนย์ หนึ่งตัว หรือ b ก็คือวงเล็บหลังเท่ากับศูนย์ ทันไหมครับ ทีนี้เราก็แก้สมการตามปกติ ย้าย เก้า จากบวกไปเป็นลบ ข้างหลังก็ย้าย เก้า จากลบไปเป็นบวกก็แค่นั้นเองนะครับ จะได้ x เท่ากับลบเก้า แล้วก็ฝั่งนี้ x เท่ากับ เก้า ก็จะได้คำตอบมาเป็นสองตัวคือ ลบเก้ากับ เก้า แค่นี้เองนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ เราลองมาตรวจคำตอบสิ จะทันไหมเนี่ย อ่ะ ลองมาตรวจคำตอบนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะ ครูจะตรวจให้ดูสักหนึ่งตัวแล้วกันเนาะ เอาเป็นลบเก้าแล้วกัน โอ้โห สีเขียวเลย มองแทบไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนก่อน เอาแทน x ด้วยลบเก้านะครับ ก็จะได้เป็น จะได้ ลบเก้าใส่วงเล็บให้มันด้วยนะ ยกกำลังสองลบ แปดสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์นะครับลบเก้ายกกำลังสองคือ คืออะไรครับ คือลบเก้าคูณลบเก้า ถูกไหม ลบคูณลบเป็นบวกเก้าคูณเก้าเป็น แปดสิบเอ็ด ก็ได้เป็นแปดสิบเอ็ดลบแปดสิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์ นะครับจริงไหมก็เป็นจริง นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเก้าก็เหมือนกัน เนาะอ่ะไปตัวอย่างต่อไปนะครับ ขึ้นวิธีทำมาโอเคทีนี้ พอเรามาเจอแบบนี้ทำยังไง เราก็ต้อง จัดให้ฝั่งหนึ่งมันเป็นศูนย์ก่อนมันถึงจะแก้สมการไอ้มันถึงจะแยกตัวประกอบได้ถูกไหมครับ เราก็ต้องย้ายข้างมาอยู่ฝั่งเดียวกันก่อน แต่ทีนี้ครูก็จะย้าย สาม เอ็กซ์ นะครับมาอยู่ฝั่งนี้ ก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์เนาะ ทันไหม ทีนี้จะอ่าทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บนักเรียนก็เช็คตามปกติเลยครับก็คือเช็คข้อแรกดึงตัวร่วมได้ไหม ดึงตัวร่วมได้ไหมจะเห็นว่ามัน มีตัวร่วมคืออะไรครับอ่าเช็คดึงตัวร่วมเช็คทีละอย่างคือหนึ่ง ตัวเลขตัวเลขดึงได้ไหมไม่ได้ตัวแปร ดึงได้ถูกไหมครับอ่าตัวแปรมี x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่งเพราะฉะนั้น ดึงเป็น x กำลังหนึ่งออกมา อ่าทีนี้ x กำลังสองโดนดึงออกไป ดึง x กำลังหนึ่งออกไปก็เหลือ x ยกกำลังหนึ่งถูกไหม ลบ อ่า สาม เอ็กซ์ โดนดึง x ออกไปก็เหลือ สาม เท่ากับศูนย์นะครับทีนี้ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย สองตัวนี้นะครับมีวงเล็บเนี่ยเราถือว่ามันเป็นหนึ่งตัวนะสองตัวนี้คูณกันอยู่ แล้วได้ศูนย์แสดงว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์หรือทั้งสองตัวเป็นศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น อ่า เพราะฉะนั้น นะครับ อ่าเห็นไหม ที่ครูทำมา อ่า เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกออกมาเป็นแบบนี้ได้นะครับทีนี้ฝั่งนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะเหลือแต่ x อย่างเดียว ทันไหมครับส่วนตัวนี้ก็ง่ายๆก็คือย้าย ลบสามจากลบย้ายไปเป็น บวกก็แค่นี้เองนะครับเราก็จะได้คำตอบของ ของอสมการอีกแล้ว ของสมการนะครับของสมการไม่มีตัวออ่างนะ อยู่ไหนเนี่ยปากกาอยู่ไหนเนี่ย ออ่างไม่มีนะของสมการนะครับ ถ้าอ่านสมการนู่นพื้นฐานนะครับ ของสมการคือศูนย์และสามทันไหมครับ โอเคสำหรับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอพอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ